ฉันคนนี้กับเขาคนนั้นต่างกันเธอรู้ดี คนที่ดีกับคนที่รักต่างกันเธอรู้ไหม เขาที่เธอผูกพัน กับฉันที่เธอหมดใจ ทำยังไงก็คงไม่เหมือนเก่า
อย่าเป็นรัก อย่าเป็นรัก
เป็นส่วนเกิน
หน้าเป็นไรอ่ะ
ในชีวิตเธอ
หน้าเองเป็นไร
ที่เธอไม่ต้องการ
หน้าเองเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำอะไรให้ไปเท่าไรได้กลายเป็นรำคาญ
อย่าเป็นรัก ได้ภารกิจมาหนึ่งอย่างแล้วครับวันนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมมาวัดอ่าวใหญ่นะครับ
คำพูดที่คอยกดดัน
นะบริการพระ
บีบคั้นฉันมาเนิ่นนาน
ซื้ อไข่มาหนึ่งแผงครับ
ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร ฉันก็คงไม่ทนฝืนเธอต่อไปเมื่อรักไม่เป็นอย่างฝัน ขอให้เราจบลงแค่นั้นแล้วเธอไม่มีฉันในหัวใจ
เข้าวัดมา
หยุดความรักเอาไว้ตรงนี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้า
นะครับผมนะเจ้าภาพ
อย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ
สามัคคีปีนี้นะ ขออ่านหน่อย ก็นะฮะวัตถุประสงค์เพื่อนำเงินรายได้ไปซ่อมบำรุงศาลาหอฉันฮะซึ่งวัดยังขาดแคลนเงินทุนทรัพย์ในการดำเนินการนะครับผมก่อสร้างอยู่มากนะฮะทอดกฐินณวัดอ่าวใหญ่ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนั่นแหละครับนะวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลานะครับผม 2567นะฮะเวลา 9 นาฬิกาพิธีถวายนะฮะกฐินนะฮะ 11 นาฬิกาถวายพระทหารเพลแด่พระสงฆ์สำเร็จแล้วขอเชิญร่วมรับประทานอาหารนะครับผมนะเจ้าภาพได้แก่นะครับผมนายทวีทองโชตินางวิไลทองโชติและครอบครัวนะครับประธานทอดกฐินสามัคคีสำหรับปีนี้นะครับผม
หยุดความรักเอาไว้
เอาถัดมาเลยนะครับผม
ตรงนี้พอก่อนดีไหมใจอ่อนล้า
ขวามือเลย นะส้มตำไก่ทอดนะฮะ
อย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆเธอไม่มั่นใจ
น้ำดื่มประชารัฐอ่าวใหญ่ วางรถเลยเด้อ อันตรายนะ
หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำและยิ่งปวดใจ
ดูซ้ายดูขวาให้ดี รถไม่แรงเลยแกงไม่ได้เลย
ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล ถึงคราวต้องตั้งใจ เสียชีวิต
ไปไหนเนี่ยกลับบ้านนะ
เป็นส่วนเกินในชีวิตเธอที่เธอไม่ต้องการ
ได้อะไรไปกิน
ทำอะไรให้ไปเท่าไร ได้กลายเป็นรำคาญ
ส้มตำปิด
คำพูดที่คอยกดดัน
หมากไม้หลากหลาย
บีบคั้นฉันมาเนิ่นนาน
ไข่ไข่ไข่ ไข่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 
ก็พอจะรู้ว่าเธอต้องการเลือกใคร
เจ๊เอาไข่แผงหนึ่งครับ
ฉันก็คงไม่ทนฝืนต่อไปเมื่อรักไม่เป็นอย่างฝัน
ต้องเอาเบอร์ไหน <laughs> เดี๋ยวผมดูราคาก่อนครับ
ขอให้เราจบลงแค่นั้นเราจะ
มาซื้อไข่ก็ต้องมีเบอร์ครับมีหลายมากมายหลายเบอร์เลย
ไม่ม
เดี๋ยวผมีตั้ง
ฉันในหัวใจ
ท่านพระสรัญยูให้มาก่อน
หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมถ้าใจอ่อนล้าอย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ หากยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำยิ่งตอกยิ่งย้ำยิ่งปวดใจ
ไหนครับอันไหน เบอร์ไหนโอ้นี่
ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล
เบอร์4เหรอ
ถึงคราวต้องตัดใจ
120นะเบอร์ 3 130
นี่เบอร์3
แล้วก็เบอร์240นะฮะเบอร์145เบอร์0 155 บาท
จ้ะ
มีเยอะแยะเลยครับไข่ก็ผมขอเป็น เบอร์3ก็แล้วกันครับ130
หยุด ความรักเอาไว้
140ครับ140เอาเบอร์2
ไหมถ้าใจอ่อนล้า
<laughs> มันไม่มี10 บาทมีแต่แบงค์20ผมครบไปเลยครับ บาท
ไม่มั่นใจ ยิ่งฝืนจะยิ่งเจ็บช้ำ
140นะครับไม่แพง เบอร์2ครับผมเบอร์2
ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล
ได้มาเรียบร้อยแล้วลูกใหญ่ๆนะฮะเบอร์2ครับผมวันนี้ได้เบอร์2มา
ยิ่งฝืนยิ่งห่างไกล
แมวอยู่บ้านมาโน่
โอ้เอ้ย yeah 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 ATS 73อายมันบุญบ่เถิงห่างกันคนละสันมาส่งเจ้าสำนีขอให้ถึงที่ฝันขอให้เจ้าสุขีขอให้สมดังหวังเขานั้นเป็นพยาเหมาะสมกับนางนาลีบ่มีดอกเงินทองให้เจ้าได้จับได้ใจ บ่มีรถใหญ่รถหรูให้เจ้าได้ขี่ได้ใช้ บ่มีมูลมรดกพ่อแม่ให้มาคือหัวใจ มีเอาไว้เบิ่งแยงกันก็เท่านั้น เขามีแต่เงินล้านแต่โตไอมีแต่เงินแสนเขามีแต่คำหวานๆและสวมนิ้วนางเจ้านั้นด้วยวงแหวนไอเป็นคนทั่วไปบ่มีปัญญาเลี้ยงเจ้าและชีวิตเงินทองเขาหลากหลายเลือกได้ในสิ่งที่เจ้าคิด ย สกุณาคงซื่นบาน กินปลาทุมมาอันหอมหวน เจ้าคงจะซื่นใจได้อยู่กับสิ่งที่คู่ควร วันนี้ของปีกายอ้ายเคยมีเจ้าอยู่เคียงข้าง ตอนนี้เจ้าหายไปบ่ฮู้ว่าไผอยู่เคียงนาง ตัวอ้ายยังเฝ้าคอยนอนฝันละเมอฮอดเจ้าตลอด เคยมีเจ้าข้างกาย ตอนนี้บ่มีโตเจ้า อ้ายบอกตามตรง คิดฮอดหลายเด้ ชาตินี้เป็นไปบ่ได้ ก็ขอให้มีอีกชาติหน้า เพราะทุกอย่างที่เกิดมา กฎเกณฑ์ของเวลาก็แล้วแต่กรรมแต่เวร มันเป็นบุพเพสันนิวาส ห่างกันคนละชั้น มาส่งเจ้าส่ำนี้ ขอให้ถึงที่ฝัน ขอให้เจ้าสุขี ขอให้สมดังหวัง เขานั้นเป็นพญาเหมาะสมกับนางนาลี บ่มีดอกเงินทองให้เจ้าได้จับได้จ่าย บ่มีรถใหญ่รถหรูให้เจ้าได้ขี่ได้ใช้ บ่มีมูลมรดกพ่อแม่ให้มาคือหัวใจ มีเอาไว้เบิ่งแยงกันก็เท่านั้น ชาตินี้ถือว่าสั้นเหลือเกิน ต่อให้เวลามี อ้ายก็บ่มีทางเลือกเลย ขอเห็นเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ส่งยิ้มให้ด้วยน้ำตา ขอโทษเจ้าอีหลีที่บ่ได้เอ่ยคำล่ำลา ชาติหน้ามี ขอให้เฮาได้พ้อกัน หมดหน้าที่อ้ายยุติความสัมพันธ์ ฮักของเฮามันอวสาน เจ้าอย่าได้เสียใจ ให้มีความสุขหลายๆ ปฐมฤกษ์ครั้งใหม่ โอ้ย ATS 73.
ภารกิจร้อนประทับดวงตา โอ้ แกะปูพอดีเลยวันนี้นะฮะ แกะปู แกะปู เบลไปไหนเนี่ย เบลไม่แกะอีก อยู่บ้านที่มืด
อ้ายมันบุญบ่เถิง
โอ้ มาดูกันนะครับผมว่า โอ้ ทำอะไรกิน ดำรงชีวิตยังไง อะไรทำอะไรกิน
ขอให้สมดังหวัง เขานั้นเป็นพญาเหมาะสมกับนางนาลี บ่มีดอกเงินทองให้เจ้าได้จับได้จ่าย บ่มีรถใหญ่รถหรูให้เจ้าได้ขี่ได้ใช้ บ่มีมูลมรดกพ่อแม่ให้มา
ตัดเชือกทิ่มอยู่ในเบลนี่ เชือกเบลหอยนะครับผม เบลใครอ่ะทิศ เบลใครอ่ะ เนี่ย โอ้ ของป้าวอนนะ เจ้าใหญ่อีกแล้ว ใหญ่ๆก็ซ้อซ้อซ้อ นะฮะเบลหอยนางรมนะครับผม โอ้ยอยากไปดูวิธีทำกันนะ ตัดเศษเชือกนะครับผมเพื่อจะเอาไปรีไซเคิลใหม่ ก็ไม่ได้อยู่ธรรมดานะครับผม ผมก็จะพาไปดูครับเลี้ยงอะไรกัน ก่อนจะทำงานก็ต้องคาราบาวก่อน <laughs> เดี๋ยวไปซื้อคาราบาวบ้าน นะผม เจแรมนะบ้านยายแรมนะป้าแรมนะฮะหลายคนก็เรียกยายเรียกป้า ป้าแรมนะฮะ เอ๊ะ กาแฟนะครับผมบริการอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับผมลูกชิ้นอะไรก็ว่าไปนะครับผม เอาใหญ่โรงเรียนวิทยาคารนะครับก๋วยเตี๋ยวไม่รู้อะไรจะขาย <laughs> แรงแล้วนะเจ๊
ก็เพิ่งรู้ว่าเหงา ตั้งแต่เธอจากไป มันไม่มีคืนไหนที่ฟ้าจะดูสดใสสักคืน
เรามาทางนี้ชมสวนทุเรียนนะฮะ
มีเพียงเมฆที่ดำ
ไหนอ่ะ
ปกคลุมดาวไว้ครึม
นี่ไงโอ้ป้ายบังป่าบังป้าย
มองท้องฟ้าในยามค่ำคืนที่มัน
อันนี้ก็ยักษ์ใหญ่เหมือนกันครับยักษ์ใหญ่
ไม่มีดวงดาว
มีหอยนางรมนะครับบริการ
เพิ่งรู้คิดถึงมันเป็นอย่างไรก็เมื่อเธอจากไปลับตา
หอยตัวใหญ่ๆเลยครับผม มันไม่มีเนื้อนะหอยใหญ่เนี่ยต้องเอาโฟมมาอัดนิดนึงโอ้เลยเลยเลย
เพิ่งรู้ความเหงามันเดินเข้ามาก็เมื่อวันที่ฟ้า
เลย เลยเลยเลย
ไร้ซึ่งดวงดาว เธออยู่ทางนั้นจะเป็นอย่างไรเธอคิดถึงใครใช่ฉันหรือเปล่าในคืนที่ฟ้าไม่มีแสงดาวจะเหงาเหมือนกันหรือไม่
คาราบาว
แต่คนทางนี้นอนนับดาวถึงแม้ท้องฟ้าคืนนี้ไม่มีอะไรก็เพราะรู้ว่าดาวในใจของฉันคือเธอคนนี้
กศน การศึกษานอกโรงเรียน <laughs> ทำคลิปท่านพ่อด้วย เมื่อเช้าเข้าไปไหว้คลิปแป๊บ
รู้คิดถึงมันเป็นอย่างไรก็เมื่อเธอจากไปลับตา เพิ่งรู้ความเหงา มันเดินเข้ามาก็เมื่อวันที่ฟ้า
คอนนะ
ไร
ว่าได้เงินมานะครับ
้ซึ่งดวงดา
เดือนเดียวสองไฟ
ว
เหรอ ไอ้คอนไอ้คอนหมันลูกหมัน
เธออยู่ทางนั้นเป็นอย่างไร
เดียวสองไฟเนี่ย
เหรอ
ใครใช่ฉันหรือเปล่า
ตัดแป๊บเดียว กลับใหม่
มีแสงดาวจะงามเหมือนกันไหม
ตัวไหนอีก
คนทางนี้
ตัวนี้ชื่อ mazda จะไปบอลบางกระดานพวกนี้
ตัวนี้ mazda เหรอ mazda นะครับผม ชัดๆหน่อยโอ้นี่
นี่ เจอกันที่สนามบางกระดาน
ครับโอ้โหตัว mazda เลยนะครับนี่โอ้สวยตัวนี้
มาด้าทูตัวนี้มาด้าทู
mazda 2นะครับโอ้สวยสวยตัวนี้
เจอกันที่สนามบางกระดาน
แน่นอนนี่บางกระดาน
พรุ่งนี้วันเสาร์
เหรอ ผมไปด้วยได้ไหมเนี่ย พูดเล่นไม่ได้ <laughs> มาด้านะครับผม เนี่ยตัวนี้จะชนะเนี่ย จะชัดไปเลยครับ
FC เจอกันที่สนามบางกระดาน
ไหนปฏิทิน แกก็มาทำความสะอาดจัดของให้ลงที่เข้าทางนะครับผมเจ๊เล็กสำหรับ นะแกก็มาทำประจำ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับคุณโย
ไม่ตัวไหนก็ดันสิมาเป็นเรื่องทั้งหมดนี้เราก็ดันไปจำแค่เธอจำอีกเดียวก็ลืมไปตามรายการเวลา ยังจำได้ดีที่เราได้ผ่านกันมา
เล็ก แม่ลาตีจะไปตลาดอะไปเขาเปล่า
ฮะ
แม่ลาตีจะไปตลาดไปเขาเปล่า
ไม่ไป
ไม่ได้ไปเหรอ
อ่ะ
ทำงานเหรอ
ไปขายของนะ
เออ
เดี๋ยวนี้เธอกี่โมงแล้ว
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
เออ
ก็ทำงานก็ทำงานไม่ได้ไป
โอเคโอเค ทำงานนะไม่ได้ไปอะ
โทรมาแก
ไปเจอเขา ทำอะไรอ่ะ
เต็มมาเลย
เดี๋ยว
เช้าก็ไปบ้านมัน
แล้วทำอะไรเนี่ย
ไปแกอยู่เหรออยู่เนี่ย
อยู่เงี้ยรู้เว้ย เออ มาทำคนเดียวเหรอ คนเดียวเหรอ
ดูใครอ่ะ ดูคนเดียวทุกวัน
รักที่เคยหวานตอนนี้ก็เริ่มจาง
เออ มาช่วยแล้วเนี่ย
เป็นแค่เรื่องวันวาน
ไปนะ
ไปมันเองอะ ของมันอะจักรอะเย็บได้แล้ว
เออ โอเค จักรเย็บผ้านะ จักรโบราณเหรอ
แล้วเองจะเจอมันไหนกัน
เออ เดี๋ยวโทรไป แค่นี้แหละ
นี่ แล้วนี่ไปเจอไหนมาเนี่ย
บ้านป่าหิน
อันนี้แน่
เออ
แล้วกลับไปบ้านแล้วนะ
เออ ไปนะ
แต่มื้อที่คำว่าเราบ่ได้มีแค่เฮา อ้ายให้เขาเข้ามาแทนที่ พื้นที่หม่องเก่าเคยอยู่ ถูกเขายึดครองหัวใจ
ความฮักทับซ้อน จนได้ถอดถอนใจออกมาไกลให้ไกลตา คันแม่นอยู่ต่อหน้า ย้านน้ำตาที่มีมันบ่พอ พื้นที่ทับซ้อนซ้อนใจ อยู่ไปก็ไร้ค่า ถอนโตถอยให้ไกล บ่อยากเห็นหน้าคนหลายใจ
ใจมันมัก ใจมันฮักอ้ายคือเก่า ติดที่อ้ายนั้นกลายเป็นของเขา สิให้อยู่หม่องเก่า สิทนเศร้าอยู่บ่ใจ